สวัสดีค่ะ เราฟ้าใสนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นปี สาม แล้วอยู่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาพูดถึงจุฬาไม่ได้จะมาพูดถึงอักษรแต่อย่างใด แต่ว่าจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่เราได้ไปใช้ชีวิตที่ USA ตอนปี สอง เทอมสอง คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงว่าเราไปทุนอะไร โครงการอะไร แล้วก็ทุนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างรายละเอียดการสมัครต่างๆ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Before we seriously get into the topic ก็อยากจะมาเล่า anecdote ชีวิตของเรานิดนึงว่าแบบว่าเออความฝันนี้มันมีมาตอนไหน ก็คือตั้งแต่ตอนเราอยู่มต้นเลยค่ะ เราอยากเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมากๆ อยากไปต่างประเทศ อยากไปรู้ว่าชีวิตต่างประเทศมันจะเป็นยังไง เราก็เลยไปตามสอบทุกทุนเลยค่ะ เอ เอฟ เอส เอ วาย พี วาย อี เอส สอบหมด แต่ว่ารู้สึกว่า เอ้ยมต้นมันเร็วไปนิดนึง ก็เลยรอมปลายแล้วเราก็ไปสอบอีกรอบ แต่รู้ไหมคะ เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นก็คือโควิด ตอนนั้นทุกอย่างมันก็ค่อนข้างแย่ลงแบบสถานการณ์อะไรเงี้ย คือถึงไปได้มันก็ประสบการณ์อาจจะไม่เต็มที่หรือว่ามันอันตรายหรือเปล่า ตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจทิ้งแผนนี้ไว้ ก็คือมปลายก็คือไม่ได้ไปแล้ว ค่อนข้างเศร้า แต่ก็ชีวิตมันก็ต้องไปต่อเนาะถูกไหม แล้วก็ move on แล้วก็จนจบม หก เราได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนหนึ่งเดือนที่เมลเบิร์นรอบหนึ่ง ก็เป็นแบบกรุบกริบกรุบกริบระยะสั้น เป็นโรงเรียนสอนภาษา แล้วก็ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ ก็ฟินอยู่ แต่ว่าทีนี้ตอนขึ้นปีสอง เพื่อนเราเนี่ยก็ส่งโครงการนี้มา ซึ่งเป็นโครงการที่ระยะยาวกว่า ไม่ถึงหนึ่งปี แต่ว่าประมาณหนึ่งเทอมก็ สี่ห้า เดือนประมาณนี้ เราก็แบบ เอ้ย แล้วทำไมเราจะไม่ไปล่ะ มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ไป เราก็เลยตัดสินใจสมัคร แล้วก็ I got accepted journey ค่อนข้างซับซ้อนเดี๋ยวเล่าต่อ แต่ว่าเดี๋ยวมาพูดถึงโครงการก่อนดีกว่า โอเค ทุนนี้นะคะมีชื่อว่า GlobalUGRAD หรืออย่างที่ทุกคนเห็นได้บนเสื้อเราเลย ก็เป็นทุนที่ sponsored by Department of State ก็คือรัฐบาล ยู เอส เลยค่ะ ส่วนคนที่รันโครงการคนที่ดูแลเราก็จะเป็น Worldlearning และแต่ว่ามันเป็นการรับสมัครผ่านสถานทูตของแต่ละประเทศอีกที เราก็สมัครผ่านสถานทูตของ ยู เอส ในไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวเราแปะชื่อ Facebook ไว้ตรงนี้ว่าเป็น Facebook ชื่อว่าอะไร แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปกดติดตามไว้เขาจะคอยประกาศ ซึ่งช่วงการรับสมัครเนี่ยก็จะเป็นช่วงปลายปลายปีนะคะ อย่างเราคือส่งใบสมัครประมาณช่วงธันวา ยังไงก็ลองติดตามดูอีกที มันอาจจะเปลี่ยนแต่ละปีก็ได้ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงการรับสมัครกัน ก็จะมีตั้งแต่ขั้นตอนแล้วก็ข้อมูลเอกสารที่ต้องใช้ประมาณนี้ อย่างที่เราบอกคือรับสมัครช่วงธันวาพฤศจิกาอะไรอย่างนี้ พอเราเห็นประกาศรับสมัครปุ๊บก็ เตรียมเอกสาร เพราะว่ามันจะมีเอกสารบางตัวที่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวเราเล่าต่อ การสมัครก็ค่อนข้างง่ายนะ คือเขาจะโพสต์ลิงก์บน Facebook นั่นแหละว่าต้องไปกรอกผ่านเว็บไซต์ชื่อว่าอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วก็เข้าไปแล้วก็เว็บไซต์มันก็จะเรียงลำดับเลยว่าเราต้องกรอกอะไรบ้าง มีตั้งแต่ข้อมูลแบบ personal information พวกชื่อนามสกุลประวัติส่วนตัวประมาณนี้ แล้วก็ข้อมูลที่เราต้องเตรียมก็คือ contact จาก faculty reference อย่างของเราก็คือจะใช้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา แต่ว่าบางคนอาจจะใช้ดีนหรือว่าอื่นๆที่เขากำหนดมาก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะใช้เป็น เบอร์โทรประมาณนี้ ต่อมา society commitment ก็พวกพวกเอ่อ volunteer หรือ awards ก็ถ้ามีก็ให้ใส่ไปค่ะ เขาน่าจะโฟกัสพวกนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าโครงการที่เราจะไปเนี่ย ก็คือจะเน้นให้เราอะนำความรู้ที่เราได้เรียนรู้หรือว่าประสบการณ์ที่เราไปเจอเนี่ย กลับมาใช้ในแบบ home country ซึ่งมันก็น่าจะแบบ match กับ volunteer อะไรอย่างงี้ ต่อมานะคะก็จะมี academic letter of recommendation ก็คืออันนี้จะมาจากอาจารย์หรือว่าคนในคณะอะไรประมาณเนี้ย คืออย่างของเราเราใช้เป็นอาจารย์ที่สอนภาษาฝรั่งเศสเรา เพราะเรามาจากเอกฝรั่งเศสก็รู้สึกว่าอาจารย์คนนี้แบบเป็นทั้งที่ปรึกษาเราด้วยในตอนนั้น แล้วก็ คุยกับเราเยอะที่สุดประมาณนี้ ก็เขาน่าจะแบบเออพอเข้าใจเราอะไรอย่างนี้คำแนะนำในการขอ academic letter of recommendation ก็คือให้เราส่ง เขาจะมีฟอร์มของ letter ไปให้เราด้วย ก็คือส่งฟอร์มนั้นอะไปให้อาจารย์เราว่าอ๋อเขาต้องพิมพ์ออกมาออกใน format นี้นะ ก็เขาก็จะแบบได้แบบมี เรียกว่าอะไรอะวิธีการอะไรเงี้ยแบบลำดับขั้นให้เขา follow ได้ แล้วก็เขียนข้อมูลประมาณว่าอย่างของเราตอนแรกเราไม่ได้เขียนแต่อาจารย์เราถามมาว่าเออทำไมถึงสนใจโครงการนี้แล้วก็แบบเออประมาณเนี้ยเราก็เขียนไปว่าอะไรแบบ motivate เรา เราไปเพราะว่าเราคาดหวังอะไรแล้วก็แบบบอกอาจารย์แค่นี้ถ้าอาจารย์เขารู้จักเราเขาก็จะแบบสามารถเขียนได้ว่าในคลาสเราเป็นเด็กแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบเราตั้งใจเรียนแล้วนู่นนี่นั่นเขาก็จะช่วย support เราอะไรอย่างงี้ต่อไปเป็น personal letter of recommendation อันนี้เราจำไม่ได้เลยอะว่าเขาให้ใครเขียนได้บ้างแต่ว่าส่วนตัวเราใช้เป็นเอ่อ host family เก่าตอนที่อยู่ที่เมลเบิร์นให้เขาเขียนให้เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเออเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดแล้วแบบ ที่ไม่ใช่แบบที่ไม่ใช่ครอบครัวหรือเพื่อนอะไรเงี้ยก็เขาก็เขียนให้แบบว่าเออ ถ้าเขามีประสบการณ์อะไรที่ memorable เกี่ยวกับเราอะไรเงี้ยเขาก็สามารถเขียนตรงนั้นมาได้ประมาณนี้ก็รู้สึกว่าเออ that helps a lot โอเคอันนี้เป็นเอกสารที่ค่อนข้างสำคัญระดับหนึ่งเลยเพราะว่าของเราใช้เวลาอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็คือ transcript ตอนนั้นเรากำลังจะขึ้นปี สอง ถ้าจำไม่ผิด ก็เลยจะไม่ค่อยมีเกรดจากมหาลัยเท่าไหร่ ต้องย้อนกลับไปขอของที่มปลาย ก็ต้องดูนะคะว่าแต่ละที่แบบใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอล่วงหน้าไว้เลย ก็มันน่าจะย้อนหลัง หก เทอมไหมนะ คิดว่า possible something like that ลองเช็คอีกทีว่าเขาย้อนหลังเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นเอกสารที่ใช้เวลาจริงๆ ฉะนั้น อย่าไปขอตอนแบบ week สุดท้าย เดี๋ยวมันจะไม่ทัน แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครยังไม่มีพาสปอร์ตก็จริงๆ ยังไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่าเขาให้ใช้ ไอ ดี แทนไปก่อน เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าเราแบบจะได้ไปไหมอะไรอย่างงี้คือ I'm not offending anyone, I'm just speaking แบบคือทำพาสปอร์ตมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายใช่ไหม เขาก็เลยแบบเออ ถ้ายังไม่มีก็ใช้ ไอ ดี ไปก่อน แต่ตอนนั้นเรามีเพราะว่าเราเคยไปเมลเบิร์นเราก็ต้องทำมาก่อนก็เลย โอเค ใช้พาสปอร์ต โอเค คิดว่า topic นี้น่าจะเป็น topic ที่คนก็น่าจะสนใจเยอะพอสมควรก็คือ ทุนมันร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง แบบมันเม็ดหรือเปล่า ขอตอบตรงนี้จากใจเด็ก UGRADer ว่าจริงค่ะ เป็นเรื่องจริง เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะว่าได้แบบ stipends ก็คือเงินรายเดือนถูกไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มก่อนว่าค่าใช้จ่ายที่เขาจ่ายให้เนี่ยมีอะไรบ้าง เกริ่นคร่าวๆก่อนว่าเราเคยลองคำนวณคร่าวๆแล้วทุนนี้เนี่ยน่าจะให้เราจริงๆเกือบล้านบาทเหมือนกัน เพราะว่าโอเค เริ่มจาก pre-arrival นะคะ ก็เขาให้เรา หกร้อยห้าสิบ ดอลก็คือเงินที่เราจ่ายพวกค่าหมอค่าวัคซีนหรือว่าค่าของอื่น คือเขาก็ไม่ได้มาเช็คว่าเราแบบเอาไปใช้ทำอะไรก็ เขาก็พยายามให้มันครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่ง หกร้อยห้าสิบ ดอลสำหรับเรารู้สึกว่าโอเค พอ เพราะว่าเราเสียค่าหมอไปประมาณค่าวัคซีนแบบ คือก่อนมามันต้องแบบฉีดวัคซีนมีประวัติวัคซีน คือถ้ามีสมุดวัคซีนก็จะดีแต่ว่าเอ่อ I <laughs> I didn't have I lost it when I was younger ก็เลยต้องทำใหม่ ก็ฉีดวัคซีนใหม่อะไรใหม่ หมดไปประมาณเกือบหมื่นอยู่เหมือนกัน คืออันเนี้ยเราต้องออกก่อนนะ แบบเกริ่นคร่าวๆ คือเราต้องออกค่าใช้จ่ายเองก่อน แล้วเขาจะแบบ reimburse ให้ทีหลังตอนที่เราแบบแตะ ยู เอส แล้วประมาณนี้ The generosity doesn't stop doesn't end there. พูดถึง stipend ก่อน ก็คือเดือนละ สี่ร้อย ดอลนี่คิดว่าคงจะเปลี่ยนตามค่าเงินแต่ละปีด้วย แต่ปีเราได้ สี่ร้อย ดอลแต่ว่าเดือนแรกกับเดือนสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับจำนวนวันที่เราอยู่ใน ยู เอส อย่างเดือนแรกเราก็จะได้ไม่เต็ม สี่ร้อย เพราะว่าเราถึงวันที่ แปด ประมาณนี้ ต่อมามี book allowance โคตร generous ให้อีก สามร้อยห้าสิบ ก็คือค่าหนังสือแบบอยู่เผื่อต้องใช้ในการเรียนอะไรเงี้ย ใช้ไม่หมดก็ เงินฟรี แบบอยากเอาไปใช้เก็บไปเที่ยวก็ได้ อืมจากนั้นมี settle in สองร้อย ดอลก็คือซื้อสบู่ยาสระผม แปรงสีฟัน ยาสีฟัน อะไรอย่างนี้ แต่อย่างของเราคือโชคดีที่ coordinator มีผ้าห่ม หมอน ผ้าปูที่นอนให้ ก็คือเราไม่ต้องซื้อพวกชุดเครื่องนอนเลย ก็ใช้จากของมหาลัยประมาณนี้ ช่วง spring break ก็คือช่วงเรียกว่าอะไรระหว่างภาคการศึกษา เออ ก็คือบางทีโรงอาหารมันก็จะปิดถูกปะเพราะว่าทุกคนก็จะแบบไม่อยู่มหาลัยอะไรเงี้ยกลับบ้านไปเที่ยวก็ว่าไป เขาจะให้เราส่งข้อมูลว่าเออโรงอาหารอะปิดวันไหนถึงวันไหนก็คือให้ส่ง announce ไป อย่างของเราปิดไปประมาณ สิบ วัน ซึ่งค่าอาหารเขาจะให้วันละเอ่อยี่สิบห้าไหมนะ น่าจะ ยี่สิบห้า ดอลของเรา สิบ วันก็ สองร้อยห้าสิบ ดอลประมาณนี้ คือถ้าใครหยุดยาวกว่านั้นเขาก็จะให้ตามจำนวนวันที่เราหยุด นอกจากนี้นะคะยังไม่หมดแค่นั้นเรายังได้ cultural allowance ก็คือ หนึ่งร้อย ดอลใช้ไปคอนเสิร์ตดูหนังฟังเพลงนู่นนี่นั่น คือจริงๆอ่ะเขาก็จะโยนเงินมาให้เราแล้วเราก็แบบอยาก manage เอาไปทำอะไรก็ได้เลย อย่างของเราก็เอาไปจ่าย คือมันก็ไปถัวถัวรวมกับค่ารายรับอื่นๆ แบบเอาไปจ่ายค่าพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย และรายรับสุดท้ายก็ก่อนเราจะกลับเขาจะให้เป็น bag allowance คือ another generosity ก็คือเขาคิดว่าเออเราน่าจะต้องการแบบเอาของฝากกลับบ้านหรือเปล่า เขาก็เลยจ่ายค่ากระเป๋าให้เราอีกร้อยหนึ่ง ก็ใครจะเพิ่มกระเป๋าก็แล้วแต่ตามใจอยาก แต่ว่าอย่างเราก็คือไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มกระเป๋า ก็จะได้เงินนั้นมาร้อยดอลฟรีๆ ประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายที่เขาครอบคลุมให้ก็จะมีค่าอาหารแต่ละมื้อ อย่างของเราก็คือ weekdays สามมื้อ ก็เช้ากลางวันเย็น แล้วก็ weekend สองมื้อ คือ brunch กับ dinner ก็นับว่าฟินอิ่ม เพราะว่าวัน weekend บางทีก็ตื่นไม่ทันกินข้าวเช้าก็เลยกิน brunch ไม่เกี่ยงอะไร แล้วก็มีค่าที่พักก็คือเราอยู่ dorm ใช่ไหม เขาก็จ่ายค่าที่พักนั้นให้ แล้วก็มีค่ามหาลัย of course ก็ไม่รู้ของเราเป็นมอเอกชนด้วย ก็น่าจะหมดไปมากมายมหาศาลพอสมควร แล้วก็อันนี้เราไม่แน่ใจว่าของแต่มหาลัยเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไว้ทำคลิปเล่าของมหาลัยเราอีกทีว่า how lucky I am to be in this university, in this college ก็อ่ะเกริ่นคร่าวๆกันว่าเรามี coordinator ที่น่ารักมาก คือเขาจะจัด shopping trip ให้เราก็เราไม่ต้องเสียค่ารถเพื่อเดินทางไปช้อปปิ้งเองอะไรประมาณนี้ แล้วเขาจะมีจัดทริปของแบบ feel แบบทัศนศึกษาแบบ one day trip ให้เด็กๆก็ค่าใช้จ่ายบางทีก็ไม่ต้องออกเลยบางทีแบบ totally free บางทีก็อาจจะต้องออกนิดๆหน่อยๆแบบ ยี่สิบ ดอลอะไรเงี้ย ซึ่งก็รู้สึกว่าไม่แย่แบบประสบการณ์ฟินมาก คือประมาณนี้ละกันเรื่องค่าใช้จ่าย เป็น part ที่คิดว่าคนอาจจะตั้งคำถามสงสัยอยากได้ trick อะไรต่างๆ ก็คือ part ของ essay เริ่มจาก number of essay ก็คือเราต้องเขียนทั้งหมด สอง อันนี้คือปีเรานะ เราไม่รู้ว่าปีอื่นแบบเปลี่ยนไปหรือยัง จะมี essay หนึ่งที่ fix ไว้ว่าเป็น topic อะไร อีก essay หนึ่งก็ให้เราเลือกจาก สอง essay ไม่แน่ใจนะว่าอันนี้เปลี่ยนยัง คือข้อมูลในปี two years ago twenty twenty-three ตอนนี้ twenty twenty-five I'm not sure ต่อไปจะเป็น trick นะคะในการเขียนของเราเอ่อ trick ที่เราใช้ก็คือเราจะใช้กระดาษมาก่อน แล้วก็เขียนตรงกลางว่าหัวข้อคืออะไร จากนั้นเราจะโยงเป็น mind map แตกกิ่งออกไปว่าเราจะเขียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง และไอ้กิ่งนั้นอ่ะมันสามารถขยายความด้วยอะไรได้บ้าง สมมติ สมมติ essay เกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงเป็น candidate ที่ดีสำหรับอันนี้ แล้วก็จะแตกกิ่งออกไปถูกไหมว่า เออ เหตุผล A เพราะอันนี้ แล้วแตกไปจากเหตุผล A เราก็บอกว่าทำไมเราถึงมีคุณลักษณะนี้ เราเคยทำอะไรที่มันโชว์คุณลักษณะนี้ ก็ปรับปรับปรับประมาณนี้ นี่รู้สึกว่าเป็น format ที่ค่อนข้างโอเค อันนี้เราก็จะได้แบบไอเดียคร่าวๆ เพราะว่าถ้าเราแบบมดนั่งแบบมันนั่งแล้วก็เขียนเลยอะมันจะไอเดียมันจะกระจัดกระจายแล้วมันจะไม่เป็นระเบียบ แต่อันนี้มันจะช่วยให้เราเห็นไอเดียอยู่บนแผ่นกระดาษ แล้วก็สามารถ pick that information มาเขียนได้อีกทีหนึ่ง หลังจากเราได้ mind map อันสวยงามมาแล้ว เราก็มาแบ่ง paragraph โอเค อันแรก introduction เราจะบอกว่าตอนเราเขียนเราไม่เขียน introduction ก่อน เราเก็บไว้เขียน part สุดท้ายเลย เพราะว่า introduction มันคือการ มันก็ feel คล้ายๆ conclusion เพราะมันคือการขมวดทุกอย่างให้มาอยู่ใน paragraph เดียว เพื่อเป็นการเรียก attention ของคนอ่าน ฉะนั้นเราจะยังไม่เขียนตอนแรก เราจะเว้นไว้ก่อน เราจะข้ามมา body paragraph แรก ก็เราอยากพูดถึงเรื่องอะไร เอาแค่เรื่องเดียวในหนึ่ง paragraph แล้วเราก็ clarify the point ว่าแบบว่าเหตุผลร้อยแปดพันประการมีอะไรบ้าง ประมาณนี้ ก็คือมีไอเดีย supporting idea นั่นเอง ก็ตามหลักการเขียน paragraph ทั่วไป ต่อไป conclusion ก็ขมวดปมจากทั้งหมดให้มาอยู่ใน paragraph เดียว ประมาณนี้ หลังจากที่เราได้ essay อันสวยงามออกมาแล้ว แล้วเราได้อ่าน proofread ด้วยตัวเองแล้ว เนื่องจากเราเป็นคนเขียนเองอะเนาะ เราก็อาจจะไม่ได้ spot ถึงข้อผิดพลาดหรือว่าข้อปรับปรุงที่เราสามารถใช้ได้ ก็อาจจะต้องขอให้อาจารย์ช่วยไหม แบบอาจารย์ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ให้เขาช่วยดูแล้วก็แบบเออคอมเมนต์หน่อยว่าเราแก้อะไรได้บ้าง เราปรับอะไรได้บ้างประมาณนี้ หรือว่าก่อนที่จะไปถึงอาจารย์เนี่ย อย่างของเราก็คือเราใช้ Grammarly ก็ตรวจ grammar ว่ามีผันผิดไหม articles แบบเรื่องเล็กน้อยๆสะกดคำอะไรเงี้ย บางทีแบบเราเหนื่อยๆเขียนมาเยอะๆ เราก็อาจจะมองข้ามไปเนาะ ก็ลองให้มันตรวจดูเผื่อจะช่วยได้บ้าง แล้วก็เลือกแก้ตามที่เราต้องการ เราลืมเล่า anecdote ที่สำคัญไป เพราะว่าเราพูดไปว่าการสมัครของเรามันเริ่มเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ซึ่งนั่นเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร My journey wasn't all smooth แบบคือมันเริ่มจากปี สองพันยี่สิบสาม เราสมัครตอนธันวาใช่ไหม แล้วเราก็ถูกเรียกให้ไปสัมภาษณ์ตอนเดือนมกรา เรารู้ผลอีกทีเมษา ซึ่ง I was rejected yes ก็คือถูกปฏิเสธไปในครั้งแรก ตอนนั้นก็คือเสียใจมาก แต่ก็แบบต้อง move on อะเนาะ ก็เรียนที่มหาลัยตามปกติไป One day I was contacted by สถานทูต สถานทูตก็โทรมาหาเราบอกว่า เออเนี่ย มันมีspot เพิ่มเพราะว่าทุนยังเหลืออยู่ แบบเราสนใจมาสอบไหม เอ้ยมาสัมมาสัมภาษณ์ไหม นี่ก็แบบ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว For this chance, opportunity to be abroad always been my dream ก็เลยตอบ yes ไป แล้วก็ไปสัมภาษณ์ ซึ่งอันนั้นคือหนึ่งวันสัมภาษณ์คือหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เขาโทรมา แล้วเขาก็ประกาศผลในวันที่สัมภาษณ์เลยว่าเราติดแล้วนะอะไรเงี้ย อืม ซึ่งก็โอเค happy อันนี้เราไม่ต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษมาก่อนล่วงหน้า แต่ว่าพอเราผ่านรอบสัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ย เขาจะมีให้สอบ I เอ้ยไม่ใช่ ไอ อี แอล ที เอส TOEFL pardon สอบ TOEFL ซึ่งมันจะมีเกณฑ์คะแนนอยู่ยังไงเราน่าจะแคปมาใส่นี่อีกที เราจำไม่ได้ว่าต้องผ่านเท่าไหร่ น่าจะครึ่งหนึ่งมั้งหกสิบ หกสิบเอ็ด ขึ้น แล้วก็จะได้เข้าโครงการประมาณนี้ ซึ่งของเราก็ได้คะแนนเดี๋ยวมาแปะนะ อืม ถ้าสนใจก็กดไลค์ไว้ หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ว่าแบบอยากได้trick ยังไงบ้าง เพราะว่าเราเตรียมตัวในระยะเวลาอันสั้นเหมือนกัน เดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปแยกแหละ ที่เราได้แยบไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้เพื่อที่จะขมวดเข้าปมว่าประสบการณ์สัมภาษณ์ถึงสองครั้งของเราเป็นอย่างไร นี่ story น่าสนใจ เอาจริงๆอะหลังออกมาจากการสัมภาษณ์ครั้งแรกอะแอบรู้สึกในใจ แอบด้วยนะ แอบรู้สึกในใจเลยว่า เออ รู้สึกว่าตัวเองตอบแบบโลก แล้วก็ตอบไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ เลยคิดว่านั่นอาจจะเป็นปมที่กรรมการมองเห็นแล้วก็ไม่เลือกเราหรือเปล่า ไม่แน่ใจ I'm not sure. I never know the reason, so this is just my assumption. แต่ว่าการสัมภาษณ์ครั้งที่สองก็คือ เราก็เตรียมตัวไปเหมือนกันนะเอ่อแต่ว่า relax ขึ้นแล้วก็ตอบเป็นธรรมชาติมากขึ้น ตอบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าทำให้กรรมการแบบเลือกเรา I hope และอันนี้ก็จะเป็น trick ในการสัมภาษณ์ของเรานะคะ ก็คืออันแรก List คำถามที่เราคิดว่าอาจจะไปเจอในห้องสัมภาษณ์ได้ แล้วก็ฝึก อย่างของเราก็คือไปรวมจากหลาย ๆ เว็บไซต์แบบว่า search ว่าเออ interview for exchange students อะไรเงี้ย ก็ list คำถามมาที่เขาแบบเอ้ยน่าสนใจ หรือว่า interviews for like jobs as well แบบบางทีคำถามมันก็ overlap กันก็ดึงอันนั้นมาแล้วก็มาใส่แล้วก็ลองตอบ ตอนตอบก็จริง ๆ นี่ทำเป็นแบบ Word document ไว้ว่าเออคำถามนี้จะตอบแนวประมาณไหนได้บ้าง แบบจะใส่คำตอบอะไรไป แบบเป็น bullet point แต่มีการฝึกอย่างนี้ก็ดี ห้ามจำคำตอบไปตอบ คือเราสามารถมีแบบ point ในหัวของเราได้ แต่ว่าอย่าท่องอะนึกออกปะเพราะไม่งั้นถ้าเราท่องใช่ปะพอเราไปตอบอะมันจะเริ่มไม่ flow ละ พอเราผิดปุ๊บเราจะเริ่มเออตะกุตะกะ ฉะนั้นคือจำแค่ point ไปก็ได้ว่าเอออยากพูด point นี้ แล้วก็ไปพูดแบบหน้างานเอาว่าเออขยายความนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ คืออาจพอตอนพูดจริงอะเราอาจจะ miss points ไปบ้างแบบบางทีแบบ เอ๊ะ I should have said that แบบน่าจะพูดเรื่องนี้เรื่องนี้ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังแบบธรรมชาตินึกออกปะมันแบบ flow มันแบบ normal flow อะนี่นี่ my recommendation นะ my advice นอกจากนั้นก็คือพยายามตอบขยายความเยอะๆ เขาถามมาอย่าตอบแบบ one sentence อะตอบแล้วก็พูดให้ไม่ใช่กว้างอะแต่ว่าแบบพูดอธิบายให้เยอะแบบถึง point นั้นที่เราตอบไปแบบ give them more than what they ask for. This one is good. คือถ้ามีคนฝึกสัมภาษณ์ด้วยได้ก็จะดีแบบว่าให้เขาคอยดูว่าแบบเออให้เขาคอยถามคำถามเราแล้วเราก็ลองตอบ แล้วเราก็แล้วให้เขาแบบเหมือนก็ feel judge นิดนึงว่าแบบเออคำตอบเป็นยังไง เขารู้สึกยังไง เราปรับตรงไหนได้บ้าง ถ้ามีคนช่วยได้อย่างนั้นก็จะดี กรณีที่ไม่มีคนช่วยแบบฝึกใช่ไหม อย่างของเราก็คือเราฝึกเองเหมือนกัน ก็ให้อาจจะอัดเสียงหรือไม่ก็ตั้งกล้อง เพื่อดูว่าตอนเราตอบท่าทางเราเป็นยังไง น้ำเสียงเราเป็นยังไงคำตอบดีไหม ควรเติมอะไรบ้างหรือเปล่า อะไรเงี้ย มันก็แบบอย่างน้อยก็มีตัวเองให้ feedback ประมาณนี้คือ that's the best you can do. เดี๋ยวยังไงเราคิดว่าเราน่าจะแชร์ list คำถามไว้ใน description อาจจะเป็นไฟล์ เราอาจจะสร้าง drive ขึ้นมา อย่างนี้ก็ลองกดดูนะคะ โอเค ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ เราก็อยากจะมาให้คำแนะนำสำหรับ the next U-Graders เออ U-Grader คือคำเรียกของแบบคนที่ได้ทุนนี้นะ ก็ once a U-Grader, you will always be the U-Grader. คำแนะนำแรกแบบว่า first suggestion, stay open minded เป็นเรื่องที่ sound simple แต่ว่ามันสำคัญมากจริงๆ เพราะว่าเราเข้าไปประเทศใหม่ เราไปเจอ culture ใหม่ๆ บางทีมัน completely different from what you're used to ไปเลย แบบอย่างประสบการณ์เราคือเรารู้สึกว่าเออมันต่างจากที่เราเคยอยู่ที่ไทยไปหมดเลย แบบทั้งการปฏิบัติตัวอะไรต่างๆนานา คือไม่ได้บอกเป็นเรื่องไม่ดี แค่มันเปลี่ยน เราเปลี่ยนที่เปลี่ยน Habits มันอาจจะ unusual เล็กๆ น้อยๆ แต่ว่า stay open minded ใครชวนไปทำอะไร ถ้ามันไม่ถึงชีวิตก็ไป แล้วก็ข้อดีของการ stay open minded นะคะ ก็คือจะทำให้เราได้เพื่อนใหม่เยอะมาก เพราะว่าถ้าเราปิดกั้นตัวเองอยู่แค่กับคนที่มีความเห็นเดียวกันกับเราอะมันก็จะแบบ circle มันก็จะแค่นี้ แต่ว่าถ้าเราแบบลองเปิดใจเปิดรับความเห็นใหม่ๆ แบบ เอ้ยทำไมคนนี้ถึงคิดแบบนี้ทำไมคนนี้ถึงคิดไม่เหมือนเรา เราจะได้เจอเพื่อนที่แบบหลากหลายมากขึ้น ได้ฟังมากขึ้นว่า อ๋อ คนนี้คิดแบบนี้ คนนี้คิดแบบนี้ อะไรประมาณนี้ trick ที่สอง อันนี้รู้สึกว่าจริงๆมันก็ simple เหมือนกัน แต่ว่าสำคัญพอสมควร ต้องกล้าทักคนก่อน อย่างเคสเรานะคะ คือเรารู้จักเพื่อนคนหนึ่งผ่านชมรมเต้น คือจริงๆเราเป็นคนไม่เต้นขนาดนั้น เต้นไม่เป็นด้วยซ้ำ แต่ว่า stay open minded แล้วก็ไปลองอะไรใหม่ๆ คือชมรมชมรมที่นี่ที่เราไปอุ๊ยเดี๋ยวมาเล่าทีหลังดีกว่า แต่ว่าเออ เราได้รู้จักกับเพื่อนในชมรมเต้น แล้วเขาก็แบบบังเอิญเรียนคลาสเดียวกันกับเราด้วย เป็นคลาสภาษาอังกฤษ แล้วก็เลยแบบ เราก็แบบมันเจอกันหลายคลาสแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทักสักที เราก็เลยแบบตัดสินใจแบบทักในคาบอังกฤษว่า เฮ้ย ใช่คนจากชมรมเต้นปะหลังจากนั้นคือคุยกันตลอด แล้วเขาก็แบบใจดีกับเรามาก แบบมีอะไรก็คุยกัน แล้วก็ชวนเล่นเกม ชวนไปกินข้าว ชวนนู่นชวนนี่แบบ it's that simple อะแบบกล้าทักคนก่อน แล้วเขาก็จะแบบ เพราะว่าเราไปประเทศใหม่เนาะ คือบางคนอาจจะมีความคิดว่าแบบเออ เราไปประเทศใหม่ไง คนก็ต้องมาเข้าหาเราอยู่แล้ว เพราะเราแบบมาจากที่อื่น แต่ว่าจริงๆแล้วแบบอาจจะไม่เสมอไป คือถ้าเราอยากเป็นเพื่อนกับใคร หรือรู้สึกว่าแบบ เอออยากอยากมีประสบการณ์ดีๆกล้าทักคนก่อนไปเลย แล้วก็ยังไงมันก็มาดูอีกทีก็ได้ว่าเออไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันขนาดนั้นแบบ enjoy ได้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ มันก็แบบ at least you you get to know someone and you step out of your comfort zone trick ที่สามนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการการเงิน คือถ้าใครเป็นคนชอบเที่ยวแบบเรา พยายามเอ่อเขาเรียกว่าอะไร manage เงินดีๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ทานอาหารที่โรงอาหารของมหาลัย เพราะนั้นมันก็คือแบบรวมอยู่ในทุนอยู่แล้ว ก็ why not แล้วก็แบบอาจจะไปออกไป hang out กับเพื่อนนานๆที แต่ว่าพยายามแบบควบคุมซื้อของเท่าที่จำเป็นอะไรเงี้ยแบบอะไรที่ไม่จำเป็นก็ลองแบบอืมไม่เอาดีไหมแล้วเก็บเงินนั้นอะไปเที่ยวเพราะว่าประสบการณ์มันดีมากการไปเที่ยวคือแบบ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องไปเที่ยวอีกที แต่ว่าอันนี้คือเป็นสั้นๆ trick ของเราในการบริหารจัดการเงินก็คือโหลดแอป โหลดแอปเกี่ยวกับรายรับรายจ่าย เดี๋ยวแปะให้ก็ได้ว่าของเราชื่อแอปอะไร แล้วก็พยายามจดทุกครั้งเท่าที่จำได้ว่าแบบ เอ้ยซื้ออันนี้ไปในหมวดหมู่อะไรอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คอยดู ไม่งั้น เพราะว่าเราได้เงินก้อนใช่ปะบางทีมันก็แบบ เอ้ย มีตังค์ใช้ มีตังค์ใช้ ถึงสิ้นเดือนหมดอะไรเงี้ย มันก็มันจะไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ แล้วก็ trick ที่สี่เป็น Not mandatory แบบ optional มากๆ แต่ว่าเขาจะประทับใจมากๆ ถ้าเราแบบมีของฝากติดไม้ติดมือจากประเทศไทยไป อย่างของเราคือทำโปสการ์ดจากไทยไปแบบทำเองแบบใช้รูปที่ตัวเองถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็ปริ้นเป็นโปสการ์ดออกมาเขียนอะไรสักอย่างข้างหลังก่อนเรากลับประเทศแล้วก็ให้เขาอ๋อแล้วก็มีของอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าทำไว้น้อยมากก็คือเอ่อเป็นตุ๊กตาถักจากคุณแม่เรา ซึ่งเอ่อบางตัวก็จะมีลายธงชาติไทย มีอยู่สองตัวที่มีลายธงชาติไทย ซึ่งเราให้ roommate เราแล้วก็ให้ coordinator ของมหาลัย ก็เขาชอบมาก อย่าง roommate เราก็คือห้อยไว้ที่กระเป๋าเลย แล้วก็ coordinator เหมือนจะเก็บไว้เพราะว่าเขากลัวทำหล่นหายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวอื่นๆก็มีให้แบบทั้งอาจารย์ทั้งคนอื่นที่รู้จักอะไรเงี้ยแบบเขาจะ appreciate มากถ้าเราแบบเออมีของอะไรที่แบบ represent นิดนึงแบบประเทศเราอะไรอย่างงี้ ก็ before we go ก็อยากจะพูดถึงสถานที่ที่เราใช้ ถือว่าเป็นการช่วย family business ด้วย ก็เป็นคาเฟ่ของคุณน้าเราเองค่ะแปลว่าเป็นคาเฟ่เล็กๆ อยู่แถวๆลำลูกกาคลองเจ็ดคลองแปด ถ้าใครสนใจหาที่ทำงาน มันก็มีปลั๊กให้เสียบ มีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็มีกาแฟให้ดื่ม ราคาไม่แพง สามารถแวะกันมาได้ มาอุดหนุนกันได้ แล้วก็ทุกคนอาจจะเห็นเจ้าสิ่งนี้อยู่ข้างหลังเราเอ่อบนโต๊ะนี้ นี่เลย เป็นผลงานของคุณแม่เราเอง เดี๋ยวเราไปหยิบแบบนี่ คือคุณแม่เราถักโครเชต์นะคะ ก็จริงๆไม่ได้มีแค่ดอกทานตะวันหรอก แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ถามเรามาได้ อย่างนี้ก็ดอกละแค่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น คืองานฝีมือเนาะทุกคนมันก็แบบใช้เวลาใช้ creativity แบบใช้การฝึกฝนก็อุดหนุนกันได้ เหมาะมากสำหรับงานแบบรับปริญญาวันเกิดดอกไม้ไม่เฉานะ แบบฟินอะฟินอะสวยมาก เดี๋ยวเราแบบอาจจะมีโชว์อย่างอื่นด้วยว่ามีตัวอะไรบ้าง แม่เราถักตุ๊กตุนอย่างที่เราบอกก็คือตุ๊กตุนที่ส่งไปอเมริกานะคะ น้อง made appearance there และสร้าง impression ที่ดีมาก เสียงตอบรับคือเขาชอบมาก เขาประทับใจมากก็ฝากคุณแม่เราไว้ด้วยนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ I think we should wrap it up now ก็หวังว่ามันจะไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นเกินไป แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่แบบอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับทุนที่เราไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นการเรียกว่าอะไรนะ กระจายโอกาสให้ทุกๆคนที่แบบมีความฝันเหมือนเราอยากไปเป็นเด็กแลกเปลี่ยนต่างประเทศอะไรอย่างนี้อืมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ please feel free to comment คือคอมเมนต์ไว้ก็ได้ หรือว่าถ้าเราผ่านไปนานแล้วเราไม่ตอบก็ทัก ไอ จี เรามาเดี๋ยวเราทิ้ง ไอ จี เราไว้ ทักมาคุยกันได้ ทั้ง make friend หรือว่าจะคุยแบบ serious ก็ได้ ได้หมดเลย อาจจะตอบช้านิดนึง depends on the timing ก็หวังว่ามันหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคน หรือว่า inspire คนที่แบบว่ามีความฝันคล้ายๆกับเราได้เหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ว่าคลิปนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม Stay tuned.